ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนด้วยครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด sub ค่าซับตะไคร้ให้ด้วยครับพี่น้องเบ้ยซับค่าซับตะไคร้มาสั่นว่าวันนี้อากาศดีดีพี่น้องครับผมอากาศน่าเสียตัวว่าสั่นว่า อ่าฮะ ฝนนั่นตกปล่อยๆพี่น้องกำลังเดินทางครับไปที่บ้านกกอกนะครับผมครบวันกักตัวแล้วเนาะเมื่อครบอ่าวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็สิบเก้านะ วันที่สิบเก้าแล้วนะครับแล้วก็ เดินทางได้พี่น้องออกจากบ้านได้แล้วพี่น้อง หลังจากเข้าไงมาโดน <laughs> เข้าไงเข้าไง เออตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่กกอกนะครับผม มาส่งไปรษณีย์มาส่งอะไรเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นนะ ขอฝากผลิตภัณฑ์บูมน้อยไว้หน่อยนะครับผมสบู่วิตามินซีผสมวิตามินอีนะครับก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้องครับผมลดเลือนริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำครับผมอ่าอันนี้คือในส่วนของใบหน้านะผู้ยิ่งผู้ใดนะครับผมที่มีขอบตาดำเป็นฝ้าเป็นกระพี่น้องครับผมเอออย่าปล่อยให้สามีต้องทักว่าโอ๊ยเธอเธอทำไมหน้าแก่จังเออผู้ใดมีรอยตีนกาตีนแห้งก็ว่ากันไปเนาะลูกขุมขนกว้างเป็นสิวหลายเป็นฝ้าเป็นกระเอาไปใช้ได้เลยนะครับและสบู่ก้อนนี้ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายครับพี่น้องครับผมผิวกายในส่วนของผิวกายก็คือใครที่มีเหงื่อเยอะใครที่มีสิวบนแผ่นหลังนะครับแล้วก็ใครที่มีอันปัญหาผิวมันนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีจุดซ่อนเร้นดำแล้วผู้ใดอันแค้มมีกินพี่น้องครับผมผู้ใดแค้มดำใครแค้มดำตูดดำรักแร้ดำพี่น้องครับผมบูมอยากจะบอกว่าสบู่ก้อนนี้ที่บูมเอามาขายนะครับมันเป็นสบู่ที่สกัดจากส้มเลยนะครับจากส้มแบบเข้มข้นนะครับมันจะดับกลิ่นได้เป็นอย่างดีนะครับใครมีปัญหาเรื่องรอบเดือนแล้วมัน มีกลิ่นไหมพี่น้องผู้ใดตกขาวคือกันพี่น้องอย่าปล่อยให้ผู้หญิงอ่ะอย่าปล่อยให้ตัวเองมีกลิ่นนะพี่น้องอ่าการที่เรามีกลิ่นเหม็นๆอ่ะอยู่ที่ตัวเราอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ตลกเด้เอาไปใส่เลยพี่น้องก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ add ไลน์มาเลยศูนย์ หก ห้า ห้า หก หนึ่ง สาม สอง เก้า แปดย้ำศูนย์ หก ห้า ห้า หก หนึ่ง สาม สอง เก้า แปด add ไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้พี่น้องครับผมใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะครับใช้ดีจริงพี่น้องบูมน้อยใช้มาเกือบห้าเดือนแล้วนะครับของดีใช้ดีบอกต่อครับพี่น้องครับผมไม่มีแสบไม่มีแพ้ครับพี่น้องใครน้ำเหลืองเสียก็สามารถใช้ได้นะครับเป็นสบู่แคมขาวผิวขาวหน้าขาวพี่น้องครับผมอืมดีดีวันนี้ เราก็มี ของนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง
ไล่ชื่อได้
เออเรื่องนะ
มีสี่ท่าน
มีสี่ท่านนะครับมี ปานิตา
พี่พัท
พี่พัฒ
พี่ดาว พี่ดาว
พี่ดาวแม่เบียร์
เนี่ย
พี่พัดแพร่นะครับแล้วก็แม่เบียร์ปานิตานะครับ แล้วคือบูมน้อยเขียนไว้อยู่นี่เห็นบ่มีอดเกิบ มีอดกุนเซียงเอาไปฝากแม่สาวิตรีกับชาวบ้านนะครับขนมนะครับ แม่เบียร์ห้าร้อย เรานับครบตามจำนวนนะครับแล้วก็พี่พัดหนึ่งพันปานิต้าหนึ่งพันนะครับ มันก็จะมีอ่ามีปลาหมึกแห้งป่ะนี่
นี้
เออมีหมึกหยองด้วยนะครับ
เอาหมูยองหมูยองเอาหมูยองด้วย
อ๋อเป็นหมึกหยองนะครับเอามาแจกชาวบ้านนะครับ
แซ่บ
ขอบพระคุณนะครับอัน พี่พัดแพร่นะครับ สาธุบุญกับป้าเนต้าด้วยนะครับ นี่นะครับฝนตกพี่น้องครับผมเบิ้ง
ดาวแม่เบียร์
แม่เบียร์นะครับ
พี่ดาวจับรางวัลได้ก็เอามาสมทบ
อืม
ค่ะ
ฝนตกพี่น้องอากาศดี ดีพี่น้องครับผม ดีครับดีแน่ นะครับ ก็คิดถึงทุกคนเลยนะครับคิดถึง แม่สาวิตรีนะครับเราก็ save ตัวเองที่สุดนะคือบูมน้อยอยากจะบอกว่าเราไม่ได้แวะไหนเลย นะครับนอกจากแวะเติมน้ำมันนะครับเราก็จะดิ่งตรงขึ้นไป อ่าบ้านกกอกเลยนะครับรอบนี้แล้วก็ อาจจะจอดซื้อของฝากนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้จอดซื้อตรงที่มันแออัดเนาะคือตอนนี้ safe อีหลีพี่น้องครับผม safe safe อีหลี เพราะว่าโควิดรอบนี้มันเป็นยานไหมพี่น้องครับผมอัน ก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะครับ วันนี้ว่าจะไป ที่ อันธุระปะปังกับแม่สาวิตรีแต่ว่าอัน ตื่นบ่ได้พี่น้องตื่นบ่ายโมงเมื่อเช้าแพ็คของถึงตีสามแม่แพ็คของจนถึงตีสามนอนตีสี่เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนน่ะ ก็เลยตื่นสายตื่นสายทุกวันนั่นแหละนะครับ วิถีพ่อค้าออนไลน์เนาะนั่นแหละครับผม <laughs> อัน โอเคพี่น้องครับผมก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ สบู่นะครับวิตามินซีผสมวิตามินอีของดีใช้ดีบอกต่อพี่น้องใส่ดีอีหลีได้พี่น้องตามจริงนะบูมน้อยเป็นคนที่แพ้ง่ายๆเลยเป็นคนที่แพ้อะไรง่ายๆเพราะว่าสบู่อะบูมเคยไปซื้อสบู่อยู่ที่ตลาดนัดมันเป็นสบู่จมูกข้าวยี่ห้อหนึ่งอะตามที่ได้อ่าพูดไปแล้วเนาะแล้วมันแพ้ไหมพี่น้องหลังจากนั้นมาบูมน้อยก็เลยไม่ ไม่เปิดใจใช้สบู่ยี่ห้อไหนเลยนะครับจนนะครับมาอ่าสบู่ เนี่ยสบู่วิตามินซีผสมวิตามินอีเนี่ยเราก็เลยเปิดใจใช้มันนะครับ ผลปรากฏว่ามันใช้ดีจริงพี่น้องครับผมรูขุมขนดูเล็กลงนะครับเห็นบ่พี่น้องอันนี้คือหน้าสดนะหน้าสด นี่ ถามว่าบ่สดกับท่าแป้งอยู่ แต่ว่าเห็นบ่รอยด่างดำมันดูจางลงนะครับ อันนี้คือรอยสิวนี่เห็นบ่ดิพี่น้องไปหลงใส่สบู่โรงแรมพี่น้องครับผมมือไปกรุงเทพเมื่อนั้นไปใส่สบู่โรงแรมเนี่ยมันเป็นสิวไหมตอนนี้กำลังใช้สบู่ก้อนนี้บำบัดอยู่เบ้ยกำลังใช้สบู่บำบัดอยู่นี่พี่น้องครับผมคือผมนั้นเป็นคนที่แพ้สบู่ง่ายๆนะครับวันนั้นที่ไปกรุงเทพอ่ะลืมลืมลืมเอาสบู่ตัวเองไปวันที่ไปกรุงเทพนะ นะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์มาสั่งได้เลยศูนย์หกห้า ห้าหกหนึ่ง สามสองเก้าแปดนะครับใช้ดีจริงๆนะครับผู้ใดแค้มเหม็นผู้ใดมีกินผู้ใดดากดำตูดดำผู้ใดแคมดำใครรักแร้ดำใครมีขี้ไคลเยอะนะครับสบู่ก้อนนี้ระเบิดขี้ไคลอย่างดีเลยพี่น้องครับผมสบู่ก้อนนี้เป็นสบู่ที่ระเบิดขี้ไคลนะครับอย่างดีเลยนะครับผมเออไล่นี่ก็บ่มีอย่างดอกพี่น้องคลิปนี้กับขายของไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเคพี่น้องเจอกันที่บ้านกกอกนะครับผมสวัสดีครับ